จะจะเรียกไอ้นั่นมาเล่นไงอ้วนๆนะ
อ๋อ
นี่มันวิ่งแทนไงว่าขาดเหรอเล่นเล่น
<laughs> วิ่งไหวอ่ะวิ่งไหวอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยแซนด์วิช <laughs> เอ้ย ปวดอะไรขนาดนั้น
ดูลาดเราแล้ว
อืม
ใส่ออกคู่ <laughs> เดี๋ยวเที่ยวนี้นะเที่ยวนี้นะเอาไอ้โน้ตมาเป็นเซนเตอร์เรา
อ๋อ
เพราะว่าแทนโฮง
เออ
แล้วไอ้เจไม่เอาเอาคนอื่นมาแทน
ไม่มีใคร <laughs> สลับบ้างสลับบ้าง <coughs> เนี่ยน้องนั่นไม่ได้มา
เพราะมันเล่นเพราะมันเล่นแล้วมันมาลงเล่นอยู่ในหน้าเปลี่ยนไปแล้วคนนั่งพักก็มี
อืม เออ
เออเสื้อขาวไปอยู่ไปอยู่กับไอ้ไอ้ไอ้ตั้มเฉยเลยนะ
เออผมก็เริ่มงงแทนใครวะ จำไม่ได้ อ๋อแทนพี่นี่ไงพี่โอ๊ตไงพี่โอ๊ต โอ๊ตไปแล้ววะ อ๋อพี่นู่นไปนั่งอยู่นู่นเลย
นั่งอยู่นู่นนั่งทำไม
ก็เหนื่อยมั้ง
เนี่ยเรียบร้อยเห็นไหม
เอออ้า
โอ้โห โอกาสโอกาสนั่งจะจะนั่งยาก
เออ <laughs> ต้องรอจังหวะนี้
เพราะแต่ละตัวไม่ช้า
เออ
แต่ละตัวช้า
โอ้ยโดน จะหลอกจ่ายจะหลอกจ่าย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้
โต๊ะโต๊ะ
โต๊ะไปด้วยเหรอ
<laughs> ไปด้วยดิ กลัวไม่ได้เล่น แยกทีมแล้วแยกทีม
แยกทีมแยกทีม
หกไหมเหรอ ไอ้ตั้มสองลูกแล้วไง เออ
ฉันสงสัยเราต้องไปลงลงไปเป็นไอ้นี่กันอีกแล้ว
ได้สบายมาก
ไม่เพราะว่าดูท่าทางแล้วไอ้นี่มันจะออกคู่อะ
ได้เฮียเกียรติขอให้เกียรติบอกมา
ไม่ไม่ใช่หมายถึงว่าเราต้องมาแข่งเตะกันอีกแล้ว เปิดเปิดเปิดอันแรกใช่ไหมแล้วก็มันมันเล่นอีกเพราะดูแล้วท่าทางแล้วอะ
อีกรอบหนึ่ง
ได้
เอ้ย
ได้เลย
ดูท่าทางแล้วอะมันน่าจะออกคู่แล้ว
ดูจากทรง
เขาได้เขาได้
นั่นแหละแปะแปดแล้วหกแล้ว
ซ้ายก็มีของขวาก็มีไม้
อืม
พอดีเลย
<laughs>
ไอ้ตั้มใช่ไหม
โอ้ยเด้
โอ้ สองเนี่ย
กิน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 น้ำกิน โยนลูกบาส โยนลูกบาสไม่อยากผ่านหน้ากล้องลูกบาสลูกบาสลูกบาส
<laughs> หันหันไปทางนู้นพอดีไง
โดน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 
หวานเจี๊ยบ
เออโอ้โหชูอย่างเดียวนะไม่ได้ทำอะไรนะชูนะ
เออ
แล้วมันก็ไปโดนมือ จริงๆไม่น่ารู้หรอก
ไปถึง
เนี่ยแล้วเขาจะล้อมรั้วป่ะ ไอ้จุกเขาจะล้อมรั้วป่ะ ต้องล้อมอ่ะ ถามพี่แก้ว
อ่ะ
นี่อยู่ตรงนู้นนี่
ไม่ฟุตซอลเย็นๆเนี่ยมันชอบเตะตรงตรงเส้นเขียวอ่ะ มันก็ปัดออกมานี่สนามเคยมีคนล้มนะเหยียบลูกบอลล้มแล้วนะ แล้วลองคิดดิลองคิดถึงเป็นเราถ้าสมมติว่าเราก็ล้มอ่ะเราลูกบอลที่เขาขอบเราเราลงคนลงไม่เป็นนี่หัวลงเลยนะ ไม่เก็บคอคอเข่านี่เรียบร้อย
เอ้ย สวัสดีครับ ใครอ่ะ มาทำหมอช่างเหรอ
รถรถอะไรรถใครรถเรามั้ง รถเราอ่ะ
อ่ะเหรอ อ๋ออาน้ำหมุนหน่อย
เขาจะเอารถเขาจะเอารถไปนั่นมั่ง โอ้ เกมมาออกเกมแล้ว